ไปอเมริกา ประมาณหนึ่งดอลลาร์กับห้าสิบเซนต์
นี่เก็บไว้ลูกกลับมาแล้วก็ถือช็อกโกแลตมาแล้วที่เนี่ยนะซื้อช็อกโกแลตได้พอดีเลยที่ญี่ปุ่นน่ะ
อืมก็นี่คือจะซื้อของฝากเท่าจำนวนเงินที่ให้มานะ
ของที่ยืมไป ของที่ยืมไป
ของที่แม่หาอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็น vlog นะคะ การเดินทางของฟาง ของนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองที่ว่าวันเดินทางเราต้องต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่อเมริกาได้ประมาณสามเดือนแล้ว คลิปเพิ่งลง <laughs> ก็อันนี้ก็จะบอกก่อนนะคะว่าคลิปมันไม่ประติดประต่อเท่าไหร่นะ แต่ว่าฟาง พยายามที่จะถ่ายบรรยากาศหรือว่าการเดินทางนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ ก็จะอธิบายอะไรแบบนี้ นี่จะเป็น vlog การเดินทางที่บรรยากาศที่ฟางได้ไปเจอกับตัวจริงๆนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไปนาริตะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินแรกเลย ตอนแรกง่ายๆเรียบๆ รอบแรกกี่ชั่วโมงนะ เจ็ดชั่วโมงได้ถ้าจะไม่ผิดนะคะ ฟางไม่ได้เดินทางไปคนเดียวค่ะ ฟางไปกับนี่เลย พี่ บี ดับเบิลยู เค เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ว่า รอเครื่องบินนะ ตอนที่จะไปญี่ปุ่น ก็นั่งรอกันนี่แหละ นั่งรออยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่เกิน ไม่เกินเพราะเขา เขาแบบว่า รีบขึ้นเครื่อง เขาเรียกให้ขึ้นเครื่องก่อน ค่ะ บนเครื่องนะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าเขามีหน้าจอให้มีหนังให้ดูนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ้ยจะอยู่ได้หรือเปล่า ห้าหก ชั่วโมงนี้อยู่ได้นะคะ นอนไปเลยแนะนำให้นอนไปเลยนะคะ เราสามารถเช็คระยะทางได้ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนได้แล้วนะ ก็คือเล่นเกมดูหนังอะไรได้หมดเลย ก็คือส่วนมากฟางจะทำก็คือนอนนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอย่างมาก เพราะว่าเราจะต้องใช้พลังงานอย่างมากบนเครื่องบินนะ ใครบอกว่าไม่เหนื่อย เหนื่อยมากบอกเลย
ทุกคนคะตอนนี้ ได้กลิ่นหอมแล้วนะ ข้าหิวข้าวแต่ตีสี่ หิวข้าวจนปวดขี้ เป็นแบบ ก็กำลังจะเสิร์ฟอาหารแล้วเนาะเรารอหากัน ไม่ได้อาหารมาแล้ว
หลังจากลงเครื่องบินนะคะ ฟางทางโครงการฟางนะคะ ได้จองตั๋วแบบพรีเมียม ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปในเล้าได้ เล้าอะไรนะคะ มันก็จะเขียนอยู่ในตั๋วอยู่แล้วว่า มันเล้าอะไรนะ ก็คือของฟางจะเป็นซากุระ มันจะเขียนในตั๋วแล้วว่าซากุระเลาส์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะ เล้าแบบนี้เลย ฟางได้ไปแบบนี้เลยเนี่ย คือยืมภาพมาจากเน็ตมานะคะ ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ แต่ว่าถ่ายในห้องอาหารว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง อุ้ยเรียกกับข้าวเชยมาก ก็คือเป็นเหมือนอาหารโรงแรมมาแหละ เป็นเหมือน breakfast เป็นแบบขนมปังอะไรแบบนี้ จะมีความญี่ปุ่นเล็กๆ จะมีปลาหน่อยๆ คือฟ้างมีเวลาอยู่แค่สองชั่วโมงนะ ก็ไม่ได้กินอะไรเวอร์วังขนาดนั้น ก็กินเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ
お申し付けください。なお、アメリカの入国手続きについては、個人用画面でご覧にな
ที่นั่งจากญี่ปุ่นไปชิคาโกหรืออเมริกานะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่เปลี่ยนที่นั่งจากนั่งกลางๆก็มานั่งข้างหน้าเลยประมาณนี้ค่ะ ก็มีพื้นที่ในการยืดขา คราวนี้มาถึงตอนต่อเครื่องจากชิคาโกไปเมืองของฟางนะคะ ฟางต้องต่อหลังจากลงจากเครื่องแล้วฟางต้องนั่งรถไฟไปนะคะ เพราะว่ามันอยู่คนละอาคารแล้วมันค่อนข้างที่จะไกลสักขนาดหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นใครที่หา gate ไม่เจอนะ ให้แนะนำเลยค่ะ ให้ถามคนแถวๆนั้นเลย ต้องรีบถามนะอย่ากลัว เพราะงั้นเราเดี๋ยวเราจะตกเครื่องนะคะ อันนี้คือฟางถามเขาแล้วเขาก็บอกเออต้องต่อเครื่องไปนะเจอกันก็ต้องมีจากกันนะคะ ฟางก็ต้องแยกกับพี่นักเรียนแลกเปลี่ยนในคนที่เดินทางมาพร้อมกับฟางเหมือนกัน คือเขาก็ต้องแยกไปคนละรัฐกันนะคะ ก็คือแยกกันที่สนามบินชิคาโก
คนตอนนี้ฟางรออยู่ที่ gate สิบเอ็ดนะก็คือกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ นั่นคือนกนั่งแบบเปลี่ยน gate มาสองรอบแล้วอะคือตอนแรกตอนแรกอยู่ gate สิบแปดคืออยู่ gate หลังสุดเลยแล้วคราวนี้เปลี่ยนมา gate เจ็ดแล้ว gate เป็น gate สิบเอ็ดอยู่นี่น่าจะเป็น gate สุดท้ายแล้วแหละแล้ว
Once it does make it into the gate, we will deplane, and then once we, we get the okay from the crew, we will begin the boarding process. Once again, if you are traveling on flight thirty seventy-six to Detroit, your aircraft has landed and we are just making, waiting for it to make its way to the gate.
อืมไม่ค่ะฮัลโหลทุกค
Announcement,
น
boarding for flight fifty-four seventy-one to Des Moines.
คือ
Dropped after this announcement.
gate อะมันเปลี่ยน มัน delay มัน delay ไปชั่วโมงหนึ่งแหละปกติขึ้นเครื่องตอนบ่ายโมงสิบแต่ว่าตอนเนี้ยขึ้นเครื่องตอนสองโมงสิบก็คือ delay ไปชั่วโมงหนึ่งเลยนี่คนนั้นคนที่อยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม คนนั้นน่ะเห็นหัวเขาไหม คนนั้นน่ะหน้าตาดีเวอร์นั้นน่ะนี่นี่ก็หน้าตาดี นี่ฟังเพลงอยู่ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะ เป็นเครื่องบินแบบเล็กๆเลยแบบเล็กมากๆอะเล็กจนไม่สามารถเอากระเป๋าใส่ไว้ข้างบนได้แล้วเครื่องบินเล็กๆแม่กระเป๋าเล็กที่ใส่ไปแล้วใส่ไม่ได้ต้องไว้ข้างล่าง
<laughs>